สวัสดีครับ
ออนิว
วันนี้
จะมาทำอะไรวันนี้
จะมาเล่นเกม
เกมอะไรครับ
กิน
ไดโนเสาร์
ยิงไดโนเสาร์
โอ้โห ไปดูกันเลยใช่ไหม
ไปดูกันเลย
เออ เอาเล่นเลย เล่นเลย ไหนมันมีตัวอะไรบ้าง เกมไดโนเสาร์เขาเล่นเกมไดโนเสาร์ อืมแต่งตัวก่อน เขาให้แต่งตัวก่อนใช่ไหม เอาผู้ชายดิ ผู้ชาย เออนั่นแหละกด ใส่ชื่อ พิมพ์ไปเลยออนิวใช่ไหม ออนิวออนิวพวก
มาลงหาบริเวณครับลงได้
แก
อยู่ แต่ สัก ลบมันคือเหมืองสักแท้
รถยัง
ลบอันนั้นอะ ลบเหมืองบ่ว่าเหมืองพับจีเลยเหมืองแต่สัก น่ะ จุดเดียว ตรงนี้คือมีเยอะแท้
<coughs> เจอคนแล้วเอาเสียงขึ้นดิไม่ได้ยิน ขึ้นจำเลย เออ ไป
ไม่ใส่ลุง
รถขี่รถได้ปะ
เฮ้ยไดโนเสาร์เจอไดโนเสาร์
ยิงไหม เออเสามันให้ยิงด้วยนะ
เมื่อขี่รถแป๊บไปหาไดโนเสาร์ ไม่หาเจอว่ะ นั่งเด้นั่งเด้นั่ง เฮ้ยแรงแรง โย
ลงลงยิงมันลง ลงจากรถยิง
น่าสองตัวอ่ะอีกตัว
ยิงข้างหลังก่อน
เอ๊ะเอ๊ะตัวอย่าง
ถอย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 
เฮ้ย
คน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 
เฮ้ยคนคนคน
ขึ้นรถไป
ไปไปไป
ไปไปไป
อย่าง ตัวหนึ่ง วิ่ง
ขี่รถชนเลย
อืม สอง นี่แน่
มันให้ยิงคนหรือเปล่ามันบ่ได้ให้ยิงไดโนเสาร์
อืม
ยิงว่ายิงไดโนเสาร์บ่เห็นตัว
โอ้
ทางไหนมาสองตัวเลย
ยังเห็นมั่งมั่งรออันนี้รอ มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วค่อยค่อยค่อยเฮ้ยมึงมาส่งตัวว่ะ เงียบปั๊บ เงียบปึ๊บโอเคป่ะ
ยังระวังนะ ยิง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 
เฮ้ย
ยิง
ตัวนึงก็ เอ้าหันหน้าไปหอมกัน ไม่คิดลบไปด้วย มันเจอไดโนเสาร์ตัวเล็กไม่หอยหน่อย มันคือลูกโอ้ย เย้ เดี๋ยวเย้ลบไหล มาเดี๋ยวไปลูก เงา เยอะ
ตัวอะไร ฮะ
Mark's Baby Dragon.
มันให้ทำอะไรมันให้กดตัวนี้
เฮ้ย
ไปใกล้ๆมัน กดมันให้กด
มันมาบอก
กดอะไร
มันกดก็ได้เออ
บ่แม่นกดตัวใหม่แหมใช่ไหม บ่แม่นทางหน้าเออน่ะกดเออน่ะ นั่นแหละ เก็บเอา กล่องยาน่ะยาเก็บเอากล่องยา อืม
บายโอ้
ไปเก็บเอาน้ำไดโนเสาร์ไปเข้าไปกดใกล้มัน บ่ต้องยิงมันเข้าไป เข้าไปขอเอายามันพุ่นตัวใหญ่ๆพุ่นไหม ตัวใหญ่ๆพุ่นน่ะเออเข้าไปเลย อย่าไปยิงมันสิล่ะ
เขาไปทำอย่าง
เข้าไปขอยานะมันแหมเมื่อกี้มัน
เดี๋ยวคนกลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวกี่ลบแป๊บ
ขี่รถอย่างคือว่าไปหาไดโนเสาร์
เออ น่ะ ชนตัวเด็กสบอ
เบรก
ยายเบรกเบรกเบรก
ขอยานะมันหันกลับหลังสิ เดินไปหามันหนึ่งไปใกล้ๆมันน่ะเราก็กดอ่ะเข้าไป
กำลัง
เข้าไปมันให้กดมันกดกดวะนี่ กดเออถอยมันเหยียบถอยถอย เพิ่มยาที่ละกดยาเนี่ยกดตัวยาเดี๋ยวกดตัวนี้
ต้น
เออเออ รอแป๊บนึง
อืมเออ
เออไป
เฮาแอบเด้อ มันมาเฮาจะ ไม่ตาย เดี๋ยวนั่งได้ปืนมันอยู่สิบร้อยเมตร นั่งนั่ง ยิงลูกซอง
เข้าบ้านเลย
เฮ้อ อยู่ ปิดประตู เราแอบอยู่ตรงนี้แหละ
ยิงมาเลย
ไม่ใช่
ยิงคน
คงมาไกลมายัง เปิดดู
เข้าวงไหม
เอ๊ะ
นั่นให้เข้าวงเลยนะรถอยู่ไส รถอยู่ไส
เราไปนู่น
รถอยู่ไส
เราอยู่นู่น
Marking target location.
มันให้เข้าวงอ่ะ รถอันนี้อยู่ไหน
อยู่นู่น
จอดไว้ไกลแท้บ่แม่นผิดทางหรือเปล่า
ถึงทางนั่งเด้
เด้
ยาเดี๋ยวอันเนี้ย
ใกล้จะเบิดแล้วแม่น
ยา
ยากับน้ำโค้กกดกินน้ำโค้กติล่ะเติมพลัง
ยังยังยังไม่ตาย
กดเบิ่ง มันให้เข้าวงเดี๋ยวก็ตายแล้วนะ รถ เนี่ยมันให้เข้าไปเนี่ย
Marking target location.
ไปตามเส้นเนี่ยเลี้ยวกลับเออตรงไปเลย
เลย
ถอย
ถอยไม่ได้ละ
เออ
ต้องไป เอง
เอ้ยไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ขอ
เย่
ปีน ไปขี่ไป ขี่ไปเขาวง
ออกแป๊บ ออก
ขี่ไป
ออกยังไง
เดินดิเดินกดเดินดิเอา
อ๋อ
เดินนี่เลยจะไปออกทำไม
อยู่มันขับยากอะ
เลี้ยวขวา เออเลี้ยวตรงไปพุ่นเหลืองๆพุ่นน่ะไป
เนี่ย เอ้ย
เลี้ยวไป
มันขี่ยากอะ
ขี่บ่ยากดอก
ขี่ยากตัวน่ะ
ถอย เออ จะไปส้นบ้านเด้อ เลี้ยวขวาพุ่นน่ะเออตรงไป ตรงไป เข้าวงเห็นว่าเออเข้าตรงใสๆที่มันน่ะ วิ่งไปอีกไปใกล้ เออนะ ตรงข้ามน้ำไปข้ามน้ำวิ่งข้ามน้ำเลย เออแต่สาวตายน้ำแล้วเออเห็นว่ายน้ำข้ามไป ต้องไปหามัน ว่ายน้ำไหมลุกขึ้น ตายเด้อน่ะหามุดน้ำเด้อตายเด้อน่ะ ลุกขึ้น ว่ายน้ำไปไหม ว่ายกลับหลังกลับทางพี่ข้ามคลองน้ำไปพุ่นน่ะข้ามไปทางพุ่น มันให้ข้ามคลองน้ำไปเด้แล่นผิดทางแล้วนะ เออตรงไป ตรงไปเลย
<coughs> ตรงไปเนี่ยนะ <laughs> เนื้อแอ
<laughs> บ๊ายบาย จบแล้ววันนี้จบจบบ๊ายบาย